อ๋อครับครับผม
การที่กระทรวงสาธารณสุข
โอเคโอเคขอบคุณมากที่โทรมา
จะประกาศ
มางาน
ปลดล็อกกัญชงและกัญชาออกจากพืชเสพติดประเภทที่ห้า
ครับครับ
ดิฉันได้ดูรายละเอียดแล้วเนี่ย
เชิญครับ ครับครับสวัสดีครับ
ปลดล็อกแค่ ใบกิ่งก้านลำต้นและรากใช่หรือไม่ ท่านไม่ได้ปลดส่วนที่เป็นดอกใช่หรือไม่ ถ้าหากเป็นเช่นนั้นนะคะ เท่ากับว่าประชาชนที่ปลูกกัญชงกัญชาไม่มีสิทธิ์ใช้ดอก เอามาเป็นส่วนประกอบส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ รวมทั้งยา ดังนั้นก็จะเป็นการปิดกั้นวงการแพทย์แผนไทยไม่สามารถเอาดอกกัญชงกัญชาที่ตัวเองปลูกนั้นมาเป็นส่วนผสมของยาได้เลย สิบหก ตำรับยาแพทย์แผนไทย ก็จะมีแค่หนึ่งตำรับที่ใช้กับเด็กคือใช้ใบของกัญชงและกัญชามาเป็นส่วนผสม อีก สิบห้า ตำรับไม่มีสิทธิ์ที่จะเอา ดอกมาเป็นส่วนผสมได้ ดังนั้นสรรพคุณก็จะ ไม่ได้นะคะ ก็จะอนุญาตให้เฉพาะส่วนราชการหรืออย.เท่านั้นใช่หรือไม่ที่มีสิทธิ์ที่จะใช้ดอกของกัญชงและกัญชาเอาไปแปรรูป แล้วถามว่าอย.จะซื้อดอกกัญชงกัญชาจากประชาชนที่ปลูกทุกรายอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมทั่วถึงหรือไม่ และอีกอย่างหนึ่งจะทำให้ประชาชนสับสน ว่าประกาศของท่านนั้น ล็อกดอกกัญชงกัญชาไว้ แต่ปลดส่วนอื่นๆ ซึ่งมีสรรพคุณน้อยมาก เปรียบเสมือนขยะ ตรงนี้ประชาชนไม่เข้าใจไปเก็บดอกไว้ก็อาจจะมีความผิดตามกฎหมายได้ ท่านมีมาตรการอย่างไรที่จะไม่ให้ประชาชนตกเป็นเหยื่อ ของการทุจริตคอร์รัปชันของเจ้าหน้าที่รัฐที่อาศัยช่องโหว่ของกฎหมายตรงนี้มาแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัว และดิฉันไม่อยากให้กระทรวงสาธารณสุขควบคุมจนประชาชนกระดิกตัวไม่ได้ในการที่จะใช้ประโยชน์จากกัญชงและกัญชาโดยเฉพาะจากดอกและทุกส่วน มาเป็นส่วนผสมส่วนประกอบในการผลิตยาและผลิตภัณฑ์ต่างๆกับสมุนไพรไทย แล้วก็สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้คนไทยและประเทศไทย เราจะพลาดโอกาสตรงนี้ไป อยากที่จะให้เป็นผู้ส่งเสริมและสนับสนุนมากกว่าที่จะเป็นฝ่ายควบคุมค่ะ